รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพัชรินทร์
สวัสดีค่ะ
พรวิจิตร
และดิฉันนางสาวสุภตาจริตค่ะ
พวกเราสองคนเป็นตัวแทนกลุ่มหนึ่ง วันนี้จะมาทำการแยกเชื้อจุลินทรีย์บริสุทธิ์ โดยวิธีการ cross streak โดยมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ
ไฟแช็กค่ะ ปากกานะคะ ลูกค่ะ สำลีค่ะ จานเพาะเชื้อค่ะ ตะเกียงแอลกอฮอล์ค่ะ เชื้อบาซิลลัสซีเรียสค่ะ แอลกอฮอล์ค่ะ แล็กค่ะ
ต่อไปนะคะ เราจะมาสาธิตวิธีการแยกเชื้อจุลินทรีย์บริสุทธิ์ค่ะ โดยมีขั้นตอนการทำง่ายนิดเดียวนะคะ ขั้นตอนที่ 1 หลังจากที่เราล้างมือเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะฉีดพ่นแอลกอฮอล์ลงบนฝ่ามือเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะฉีดพ่นแอลกอฮอล์ลงบริเวณที่จะทำการทดลองนะคะ แล้วก็เช็ดด้วยสำลีค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ จุดตะเกียงแอลกอฮอล์ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ จะเป็นขั้นตอนการขีด plate หรือขีดจานเพาะเชื้อนะคะ โดยจะขีดแบ่งออกเป็น 4 ช่องเท่าๆกันนะคะสำหรับคนที่ถนัดมือซ้ายก็จะขีดบนขวาสำหรับคนที่ถนัดมือขวาก็จะขีดบนซ้ายค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเขียนหมายเลข 1 2 3 4 กำกับลงในแต่ละช่องค่ะ
นี่ค่ะ
ขั้นตอนที่ 4 นะคะ เราก็ใช้ลูปลนไฟจนร้อนแดงค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ 5 ค่ะ นำหลอดทดลองนะคะ ที่มีเชื้อบาซิลลัสซีเรียสอยู่นะคะ เปิดจุกสำลีออก ลนปากหลอดทดลองค่ะ 6 นะคะ ใช้ลูปแตะเชื้อที่ต้องการเขี่ยก็คือเชื้อบาซิลลัสซีเรียสนะคะ ลนปากหลอดทดลองอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปิดด้วยจุกสำลีค่ะ 7. ขีดเชื้อลงบนอาหารวุ้นในแนวที่ 1 8. ลนลูปจนร้อนแดงเพื่อฆ่าเชื้อที่เหลือติดลูปรอให้ลูปเย็น
อาจทดสอบโดยการแตะขอบวุ้นบริเวณที่ไม่มีเชื้อค่ะ
9. ขีดเชื้อลงบนอาหารวุ้นในแนวที่ 2 โดยเริ่มขีดตัดผ่านตอนปลายในแนวที่ 1 10. ทำเช่นเดียวกันในแนวที่ 3 และ 4 ข้อควรระวังนะคะคือ อย่าให้แนวที่ 4 ไปทับแนวที่ 1 ค่ะ 11. บ่มเชื้อที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา 24 ถึง 48 ชั่วโมง
เซลล์เดี่ยวที่แยกออกมาจะเจริญเป็นโคโลนีเดี่ยวค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้บ่มเชื้อไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา 24 ชั่วโมง
เราก็จะมาดูผลการทดลองกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง
เป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งผลการทดลองที่ได้นะคะ มีรูปร่างกลม
สีขาวขุ่น
ความนูนเป็นแบบไลเซต
พื้นผิวเรียบด้านค่ะ
ขอบหยักแบบอันดูเลต
ความขุ่นขุ่นทึบแสง
ขนาด 0.4 มิลลิเมตร
ความหนืดไม่มีค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย